สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมจะมาลองสู้กับเพื่อนผมดูนะครับ ด้วยนินจาปะทะนินจานะครับ ก็เดี๋ยวมา เริ่มสู้เลย นี่เต้นก่อนเต้นแอคเต้นแอค โอ้ซี่เขาซี่ได้สิก็เข้ามาซี่ เอาซี่อ้าวไม่เข้ามาโอเคปาระเบิดมาแล้วครับแดดเลย ไม่โดนนะครับเสียดายโอ้โห เขาตัด skill ผมเสีย skill ฟรีเลยโอ้โหเสียดายนี่บล็อกก่อนบล็อกก่อน บล็อกก่อนโอเค เดี๋ยวผมจะปาดาวกระจายใส่เขานะครับ ถ้า lag ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีเน็ตช่วงนั้นมันไม่ค่อยดีครับ นี่ปาดาวกระจายใส่อุ้ยอุ้ยหนีเหรอหนีเหรอโอ้ยเสีย skill แล้ว เจ็บนะเนี่ย ไปเลยกระทืบอุ้ยกระทืบไม่โดนอีก โอ้โหเสียใจ เสียดาย โอ้โหเขาบล็อกโอ้โหฟันไม่โดนอีกโอ้ย โอ้ยระเบิดไม่โดนโอ้ ฟันโอ้โหฟันไม่โดนนี่โดนสักที ฟัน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 นี่โดนเตะ โดนกระทืบเรียบร้อย เข้าไป skill หนึ่งโอ้โห โดนด้วยครับ โอ้ยเดี๋ยวแดดเข้าไปโอ้ยโอ้ยฟันโอ้ฮะฮะ มาจากไหนเนี่ย โอ้ยโดนเฉย โดนเฉยเลย โอ้โหโอ้โหค้างโอ้โหโอ้โหค้างแดดค้างอุ้ยโอ้โอ้โอ้จะหายค้างโอ้ยฟันรัวเอาเฮ้ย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 บัก อ่ะ แหลกอีกแล้วจะแหลกอะไรกันนะโอ้โห ไม่ โดนกระทืบโดนฟันเรียบร้อย เฮ้ยไม่ตายสักทีละเพื่อน โอ้ยจะตายสักทีเหรอ โอ้โห สู้อย่างยาก สู้อย่างยากเลยนะโอ้โหปาระเบิดไม่โดนอีกนี่โดนฟันรัว โอ้ฟันไม่โดนโอ้ยเขาฟันอยู่แล้วโอ้โหเขาฟัน โอ้โอ้โหเขากระทืบหน้าผม เกือบไปแล้ว โอ้โหเขาฟันโดน ไม่โดนกระทืบโอ้ยกระทืบไม่โดนแบบฟันโดน ปาดาวกระจายโอ้ไม่โดนอีกเลย นี่ฟัน ปิวไปไหนอ๋อนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยฟันเลยฟันเลย ไม่โดนเตะ อุ้ยโดนเขาฟันไม่ เตะ skill 2ทุบตี skill ดึกต่อ โอ้โหเขาฟันผมอีกแล้ว อย่างนี้ต้อง โอ้โหโดนเขาปาระเบิดอัด ปาระเบิดอัดเขาวางเรียบร้อย โดน skill 3อึ๊บ ชิบ ชิบชิบโอ้ยเขาหายไปแล้วโอ้นี่ โอ้เขาเตะใส่ผมเหมือนกันเลยอ่ะนี่แต่เขาโดนผมก่อนนี่ผมฟันโอ้โหเขาบล็อกโอ้โหโอ้โห เขาโคตรบล็อกเลยโอ้โหโดนระเบิด เอ้ย ระเบิดไม่โดน <coughs> นี่โดนฟัน นี่ เขาจะตายแล้ว เฮ้ยเขายังไม่ตาย ไม่ตายสักทีละเพื่อน ทำไมถึงไม่ตายสักทีไม่ตายสักทีละเพื่อน ตาย ก่อนจะตายนี่โดนระเบิดอีกรอบนี่ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า งั้นผมเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนตัวครับ โอ้โหกระบองเหล็กมาเลยนะเนี่ยโอ้โหเขาหลบได้แบบดิจิตอลมาก เขาดิจิตอลเขาดิจิตอลครับ ไม่โดนผมฟัน ปาระเบิดอู้ไม่โดนเสียดาย ปุ๊บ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 ผมวับหนี วับหนี ตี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  สิงโดนผมฟันโดนฟันฟันเตะ skill 2 skill 1ปุ๊บ ปาระเบิด ต้องโดน นี่โดนระเบิดแล้วเว้ยเกือบไปแล้ว โอ้โหตีไม่โดนอีกนี่วาร์ปหนีสเก็ตนี่นี่นี่ ปุ๊บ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  ตีโดน skill 2โอ้ไม่โดน โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว skill 1โอเค อุ้ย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 โดนเขาทุบ โอ้ยรีบแบ็คหนีกัน นี่เปิดติเลย ปึ๊บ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  ตายแน่อย่า โดนฟันอย่า ปึ๊บอย่า แล้วก็ ไอ้โดนระเบิด เอ้าเขาหายไปไหนเนี่ยเขาจะไปเกิดไหนนะก่อนที่อติจะหมดวิ่งดูเลย เงี้ยว อุ้ยหาเขาไม่เจออ่ะเขาหายไปไหนอ๋อนั่นไง โอเคครับโอ้ย skill 1ไม่โดนโถ นี่นี่อุ้ยไม่โดนโถ โอ้โหเขากระโดดใส่ งั้นวิ่งแทนแล้วกันวิ่งเลยวิ่งชนวิ่งชน เดี๋ยว อย่า พ่น ไฟอัด ไม่ได้พ่นไฟระเบิดอัด <laughs> พูดผิดครับขอโทษทีครับ นี่ฟันเลย นี่โดนฟันอู้คนดิจิตอลอีกแล้ว ฟัน ฟันฟันฟันโอ้ยฟันไม่โดนผมจะตายหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่สิผมไม่ได้ใกล้ตายเลยนี่หว่า <coughs> โอ้ย โอ้ยตีไม่โดนเลยนี่โดนกระทืบแล้วก็โดนฟันอีกรอบอย่าโดนฟันดอ โดนฟันอย่าอย่าอย่าโดนถีบ นี่ฟันต่ออย่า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 ฟันระเบิดอัด ป้อง เขาจะตายแล้วทำไมเขาไม่ตายสักทีเนี่ยฟัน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  กว่าจะตายกระทืบซ้ำเลยเฮ้ยกว่าจะตายยากใช่ไหม โอ้เพื่อนผมเหมือนเขา ดูการตั้งค่าแล้วเขาบอกว่ามันมีการดูเลือดหน่อยสิดูซิว่าเขาจะพูดจริงหรือเปล่า เนี่ยมันก็ไม่มีเลือดผมขึ้นนะทำไมมันถึงไม่มีเลือดผมขึ้นมันเป็นการดูเลือดตัวเองไม่ใช่หรอ หรือว่ามันดูเลือดตรง อ๋อมันดูเลือดตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมหรือเปล่า เนี่ยมันก็มีแต่เลือดผมเพื่อนผมนะ มันไม่มีเลือดผมขึ้น อ๋อเพื่อนผมงงเพื่อนผมบอกขอลองหน่อย ไหนให้เขาลองสินี่ เขาก็ไม่เป็นไรแฮะ มันก็ไม่มีเลือดเขาขึ้นแฮะ อ่ะ skill หนึ่งใช่ไหมเพื่อนผมบอกให้ใช้ skill หนึ่งอ๋อ มันก็ไม่ขึ้นหลอดเลือดในหน้าจอเขาแฮะ งั้นผมลองฟันดูอย่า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  combo เล่นๆ ป้อง ปาระเบิดต้มอุ้ยไม่โดนโถ โอ้โหเขากระโดดโอ้ยแหลก ค้าง โอ้ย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  โอ้ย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 ประตูผมอีกแล้วโอ้ยอ้า หน่อยโดนนี่เลยโดนฟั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 น จากนั้นก็กระทืบแล้วก็ฟัน ระเบิดอัด ดูดิเต้นแอคเต้นแอคเข้ามาได้เข้ามาได้ โอ้โหโดนเขาอีกแล้ว นี่วับหนีโอ้ยยังจะโดนอีกเอ้ยโดนฟันบ้าง โอ้โหเขาดิจิตอลอีกแล้วครับ เตะเลย กระโดดทุบ อย่าฟัน ย่า อย่านี่ตายซะ โอ้โหเขาไม่ตายสักที อย่า น่าจะตายแล้วนะครับไม่ซ้ำอีกรอบเผื่อไม่ตาย ฮู้ตายสักทีนะตายยากตายเย็นอย่างนี้ครับ เต้นไม่เต้นต่อเต้นต่อ โอ้ไม่นะ เขาเปิดอติว้าว เอาเขางงเขาไม่เห็นว่าผมอยู่ไหน เอาเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นโอ้ไม่นะ เดดโบ โอ้โห เรียบร้อยผมตายเลยโดนเดดโบ นั่นตาสีแดงมาเชียว อยู่นะ